สวัสดีสบายดีพี่น้องสุขูสุขคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้พบพ้อกับกับผม บ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นคือเก่าครับ อยู่นาพี่ละครับ มาเลาะเบิ่งเขาพี่น้อง อยู่ตีนภูพี่ละ มาทงไห่ทงนาพี่ละพี่น้องอากาศดีพี่น้องมื้อนี้ อากาศดีครับครึมๆจักหน้อยบ่แดดบ่ฮ้อนปานใด เขาก็ บ่ซ้ำงามดอกมันน้ำบ่พอเนาะพี่น้องฝนก็บ่ใครตก ตกก็บ่พอสิ บ่พอสิมีน้ำเนาะน้ำบ่มาก มาเลาะเบิ่งน้ำแล้วพี่น้องมาเลาะเบิ่งน้ำอัดหาอัดน้ำอัดหยัง ข้างหลังที่เห็นก็จะเป็นป่าอ้อย เลาะเบิ่งน้ำน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะหาเลาะน้ำอัดน้ำครับผม น้ำ ลักหัวถิ่มเบิดหาลังไห้ บ้านปุ๋ยกับพวกใคร ว่าดีปานใดหมองถือกก็ถือกหมองบ่ถือกก็มี นี่แหละพี่น้องเขา น้ำก็อ้อยเจาะไอ้เจี๊ยน้ำมุมน้ำแก่ไปจังซี่ นี่พี่น้องน้ำก็บ่หลาย หาอัดน้ำ เขาก็บ่งามครับนี่ เป็นเขาอีเตี้ย หลังจากฉีดยาใหม่ๆก็ <coughs> ค่อนข้างจะ เหลียงแล้วถือกยา น้ำโน้นผุนบ่มีน้ำพี่น้องเขาเหลียงถือกยา อันนั้นเป็นเขาให้ ฉีดยาแล้วใหม่ๆครับเหลียง ถือกฤทธิ์ยา ใส่ยาฆ่าหญ้าเนาะพี่น้อง บ่ใส่ยาก็บ่ไหวครับ เอาหญ้าบ่ไหวครับ น้ำลักหัวถิ่มเบิด เอ้ยน้ำหลายๆให้นี่ไหม เขาเหลืองพี่น้องกำลังสิคืน ถือกยากำลังสิคืน เหลี้ยง ทั้งหญ้าก็เลี้ยงเขาก็เลี้ยงคือกัน บรรยากาศทงไฮ่ทงนาเนาะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศจังซี่แหละจังสบายใจดีจัง อากาศบริสุทธิ์ หายใจก็โล่งดีพี่น้องมาทงไฮ่ทงนา เป็นอากาศครึมๆครับมื้อนี้ครับ อากาศครึม ฝนสิตกนั่นแหละแต่ว่า จักสิตกบ่ตก เขาก็มีแต่หญ้าพี่น้องอยู่น้ำโน้นนี่เบิ่งดู เขาเลี้ยงเออเฮอเลยถือกยา นี่มันบ่มีน้ำพี่น้องน้ำบ่ถึงเนาะ น้ำบ่ถึงก็ มีตั้งแต่หญ้าท่วมพี่น้อง หญ้า เออ ฉีดยาก็เลี้ยงเออเฮ้อบาด มีน้ำ อาการหนักอยู่แล้วเขา น้ำหัวอีกแล้วบาด น้ำหัว เออ คือฝนพี่น้องพุ่น โอ้ คือฝนสิตกสิเนาะ ภาพก็สิเป็นวูวูวาบแน่เด้อพี่น้อง <coughs> เบิ่งบรรยากาศ เลาะน้ำให้น้ำนาน้ำกันเนาะ เป็นธรรมชาติครับพี่น้องครับ เบิ่งธรรมชาติอันสวยงามเนาะพี่น้อง ชีวิตทงให้ทงนาพี่น้องชีวิตบ้านนอกบ้านนาเนาะ อาบน้ำหูนี่เรียบร้อยแล้ว เบิ่งบรรยากาศทงไห่ทงนาน้ำกันครับ ทงนาซุมือนี่ก็บ่คือแตะเก่าแตะก่อนพี่น้อง แต่สมัยเก่าแตะก่อนพุ่นก็ หอดยามนี่มาก็น้ำมากแล้วพี่น้อง ใส่เบ็ดใส่หยังปลาบ่อนบูบูบูบับแล้วน้ำทงน้ำทา แต่ซุมือนี่บรรยากาศเก่าๆมันนั้นหายไปเบิดแล้วพี่น้อง น้ำไห่น้ำนากับบ่ใครมีปูมีปลาคือเก่าดอก บ่คือแตะเก่าแตะหลังแล้ว เพราะว่าหยังเพราะว่า สารเคมีซุมือนี่มันหลายเนาะครับเนาะ หลายแล้วก็ สิ่งมีชีวิตต่างๆก็ บางเทีบางที ก็ทนบ่ไหวก็ สูญพันธุ์ไปตายไปเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ ถ้าบ่เพิงสารเคมีก็ ก็บ่ได้พี่น้องบางสิ่งบางอย่างซุมื้อนี้ก็ต้องอาศัย สารเคมีเนาะ เฮ็ดบ่ไหวครับ <coughs> เอาเลาะน้ำไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เลาะเบื้องน้ำไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็หัวลงมาจากข้างบนก็มีแน่ หญ้ากำลังเหลียงตายครับคุณ มันเข่าตายหรือมันหญ้าตายแล้ว หัวอีกแล้วพี่น้องคันนี่ หวานนี่ก็อัดไปแล้วเด้นี่หูนี่อัดบ่อยู่ครับนี่ อัดบ่อยู่หัวอีกแล้วเอา อัดน้ำจักน้อยก่อนพี่น้อง หลังจากเลาะน้ำแล้วเนาะพี่น้องก็ขึ้นมาทั้งเทิงครับบัด ขึ้นมาทั้งเทิงมาเบิง เลาะเบิงอ้อยบัดพี่น้อง ทั้งเทิงนี่ก็สิเป็นไร่อ้อยเนาะครับเนาะ เป็นเถียงนาเป็นหนองสาน้ำ ข้างใต้นี่ก็เป็นแปลงอ้อยพี่น้อง สี่หาไร่นี่แหละครับอ้อยก็ได้ อันนี้ก็แมนนี่ อ้อยปลูกไม้เนาะเนี่ย เสียงฟ้าห้องบึ้มบึ้มพี่น้อง ตกบ่ตก เบิ่งหญ้าบาดนี่ เออ เทิงเขียมันเกี่ยวเทิงหญ้า อันนี้ก็เป็นเขาครับพี่น้อง เขาไห้ครับนี่ เป็นเขาไห้ อ้อยน้อยหนึ่ง อยู่ข้างบน อันนี้เป็นอ้อยของ คนอื่นเนาะครับคนละฝากทาง เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศน้ำทงน้ำทานี่แหละพี่น้อง ไม่ได้เข้าไปในเมืองในตลาดก็ดี เนาะ คลิปนี้ก็คงเสียไว้ซ้ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอกำลังใจให้กับบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นนี่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามให้กำลังใจน้ำแน่ครับพี่น้องครับ สุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้องสุขู่สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยครับสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคร้ายเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไว้ซ้ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ